ช่วยเลย
อาสาเองเหรอ อาสา
สวัสดีครับวันนี้มาดูแปลงเกษตรนะครับ ฟาร์มเกษตรที่เป็นฟาร์ม smart farm ของวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้ก็เราปลูกมาประมาณสักหนึ่งเดือนได้แล้วนะครับอันนี้ผลผลิตที่ได้ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู ต้นสูงสวยงามแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ต้นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนะครับ ส่วนฝั่งตัวนี้ก็จะเป็น อะไรนะ น้ำเต้า นี่ครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆนะครับเด็กๆภาวนาก็จะได้ เอ่อได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การทำ แปลงเกษตรนะครับ ทุกคนก็ จะได้เรียนรู้เรื่องของการ ใส่ปุ๋ยพรวนดินการดูแลรักษา ผักสวนครัวพวกนี้นะครับ
ดูไปไปเดินเดินไปดูที่แปลงไอออม เดินไปดูแปลงไอออมดิ ไอออมแปลงของเธอแปลงที่เท่าไหร่ แต่โทรศัพท์ในออม นี่มันไม่มาตั้งหลายวันเลย
โอเคครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักเรียนสักคนหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังพรวนดินค่ะ
อ่าของเรานี่เป็นแปลง ปลูกอะไรครับปลูกอะไร
อันนี้ปลูก น้ำเต้านะคะ
น้ำเต้า
ฝักทองค่ะฝักทองฟักทอง
น้ำเต้าอะไรอ่ะ
อาจารย์หนูเกินอ่ะอาจารย์ไม่บอกอ่ะว่าจะอัดคลิป
อันนี้อันนี้จะเป็นจะเป็นน้ำเต้ากลมไหมอ่ะแปลงเราอ่ะไม่ใช่
ใช่ค่ะน้ำเต้าค่ะ
อ่าน้ำเต้าน้ำเต้ากลมนะครับ
ค่ะน้ำเต้ากลมค่ะ
ใช้เวลาปลูกนานนานเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบห้าค่ะ
ประมาณก็ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนได้แล้วนะครับ
ค่ะประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
อ่าแปลงนี้ก็เป็นแปลงของอภิศรีนะครับ
ค่ะ
อ่าเขาดูแลรักษาอย่างดีสวยงามสวยงามมากนะครับนี่
นี่ดูนะคะ นี่ค่ะ
อ่ะสัมภาษณ์เด็กๆหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ แปลงนี้
พรวนดินค่ะ
อ่าวันนี้พรวนดินนะครับ วันนี้พรวนดินอยู่นะครับ สามคนนี้รับผิดชอบแปลงไหนบ้างครับ
ของหนูอยู่แปลงนี้ค่ะ
ผมแปลงสิบห้า
แปลงที่สี่ค่ะ
แปลงที่สามแปลงที่สี่
ของของผมแปลงแปลงที่สวยที่สุดอะครับ
ครับ แล้วก็แปลงที่สิบห้านะครับ อันนี้ของเราโตแล้วนะครับ ต้นโตแล้ว
ค่ะ
ของเราปลูกอะไรครับ
ปลูกถั่วฝักยาวค่ะ
อ่าดูหน้าคนปลูกหน่อยแปลงนี้ เซฮัลโหลหน่อย
อาจารย์
เซฮัลโหลหน่อย
อาจารย์ไม่เอา อาจารย์ไม่เอา
ไปนั่งลง มาช่วยเลย
อาสาเองเหรอ
เจ้าของเจ้าของแปลง
อาสา